สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๋าเทพ โพธิ์งามกลายเป็นตลกที่ถูกลืมยอมขายสมบัติเพื่อหาเลี้ยงตนเอง เทพ โพธิ์งามเป็นที่ทราบกันดีว่าทำธุรกิจอะไรก็ล้มไม่เป็นท่าขณะที่ว่าตอนนี้ที่เอาบ้านไปจำนองกับธนาคารป๋าเทพอาจต้องย้ายไปอยู่ประเทศลาวกันเลยทีเดียวโดยเจ้าตัวกล่าวว่าเร็วๆนี้จะโดนยึดบ้านมันผิดเพี้ยนไปหมดเอาบ้านไปจำนองมันจะยึดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ผ่อนมาหลายเดือนแล้วเราจะอยู่ได้เราต้องตามมันคือจะเอาก็เอาไปช่างมันคือทุกวันนี้ต้องคิดแบบนี้แล้วไม่อย่างนั้นมันก็เครียดแต่ว่าป๋าก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมดาของดวงชะตาหรือวาสนาของคนมันไม่เหมือนกันป๋าก็คิดไว้ว่าป๋าจะต้องไปอยู่ประเทศลาวแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะมีทางทำธุรกิจอย่างอื่นได้บ้านเรามันทำลำบากจะทำอะไรแต่ละอย่างปัญหาเยอะล่าสุดก็เป็นประเด็นใหญ่โตจนได้หลังมีข่าวออกมาว่าป๋าเทพ โพธิ์งามจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่สปป.ลาวหลังบ้านโดนยึดเพราะติดจำนองไม่ได้ผ่อนชำระมาหลายงวดโดยผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังป๋าเทพถึงข้อเท็จจริงว่าการจะย้ายไปอยู่สปป.ลาวเป็นเพียงอารมณ์ขันที่ป๋าเทพเปรยเล่นๆกับเพื่อนเท่านั้นว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ลาวหาใช่เป็นการไปอยู่ถาวรไม่โดยเจ้าตัวกล่าวว่ามันเป็นแค่ความคิดของผมที่พูดเล่นๆกับเพื่อนที่อยู่เมืองลาวครับว่าอยากจะพาครอบครัวไปเยี่ยมเพื่อนที่ลาวส่วนว่าจะไปอยู่จริงไหมยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ถ้าย้ายไปอยู่ผมก็ว่าเป็นที่ที่เหมาะกับผมเพราะที่นั่นมีวิถีชีวิตอาหารการกินภาษาก็คล้ายกับประเทศไทยถามว่าการไปเยือนสปป.ลาวของป๋าเทพจะเป็นการไปดูลาดเลาเพื่อวางแผนในอนาคตที่นั่นหรือเปล่าป๋าเทพยืนกรานก็ต้องดูเอาไว้ว่าที่นั่นคนเขาทำมาหากินอะไรในใจผมก็อยากไปเปิดร้านนวดแผนโบราณนะมันน่าจะโอเคแต่ตอนนี้ผมคงไม่ไปไหนหรอกครับเพราะผมยังชอบชีวิตชาวไร่ที่จังหวัดราชบุรีตัดหญ้าเลี้ยงวัวมีความสุขดีอยู่ครับซึ่งจากการพูดคุยป๋าเทพระบุว่ารู้สึกเบื่อหน่ายความวุ่นวายในเมืองหลวงโดยออกมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่กับสัตว์เลี้ยงนานาชนิดนับร้อยตัวเพราะต้องการหาความสุขในบั้นปลายชีวิตโดยเจ้าตัวกล่าวว่าคิดว่าความสุขไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองเพราะในเมืองมันแออัดอากาศไม่บริสุทธิ์เลยเตรียมหาอาชีพใหม่หลังจากประกาศขายบ้านในซอยกันตนากรุงเทพแล้วเมื่อได้ตังมาก็จะนำตังส่วนหนึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ที่ไร่จนต้องแบ่งที่ดินขายจำนวน30ไร่จากอดีตที่มีอยู่50ไร่ตอนนี้เหลือ20ไร่เพื่อนำตังที่ได้มาเลี้ยงสัตว์พวกนี้ป๋าเทพกล่าวอีกว่าตอนนี้บอกขายบ้านมานานแล้วแต่ก็ขายไม่ได้ถ้าเกิดว่าขายบ้านได้ก็จะได้ไม่ต้องมีภาระอะไรให้วุ่นวายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ